นิทานเรื่อง ตะวันกับมะลิ และขลุ่ยวิเศษแห่งป่าใหญ่ ณ หมู่บ้านชายป่าอันอุดมสมบูรณ์ มีเด็กสองคนเป็นเพื่อนรักกัน คนหนึ่งคือตะวัน เด็กชายผู้มีดวงตาแจ่มใส เขาชอบใช้เวลาทั้งวันเฝ้าสังเกตสิ่งต่างๆ ในป่า ไม่ว่าจะเป็นรอยเท้าสัตว์เล็กๆ บนพื้นดิน หรือสีสันของปีกผีเสื้อที่บินผ่าน อีกคนหนึ่งคือมะลิ เด็กหญิงผู้มีรอยยิ้มสดใส เธอรักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ เสียงของเธอไพเราะ กังวาน จนทำให้ทุกคนที่ได้ฟังรู้สึกมีความสุข แต่หมู่บ้านแห่งนี้ก็มีความกังวลอยู่หนึ่งอย่าง คือในบางครั้ง สัตว์ป่าที่หงุดหงิดหรือหิวโซ เช่น หมูป่าเขี้ยวตัน หรือฝูงลิงจอมซน ก็จะออกมาจากป่าลึก เพื่อรื้อทำลายแปลงผัก และทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว วันหนึ่ง ตะวันตัดสินใจเดินทางเข้าป่าลึกกว่าที่เคย ด้วยความช่างสังเกต เขาได้พบกับพงไผ่เล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่หลังน้ำตก ในบรรดาต้นไผ่สีเขียวขจี มีไผ่อยู่ลำหนึ่งที่พิเศษกว่าใครเพื่อน มันเป็นไม้ไผ่สีทองที่ส่องประกายระยิบระยับเมื่อต้องแสงอาทิตย์ ตะวันรู้สึกได้ถึงพลังงานอันอ่อนโยนจากไผ่ลำนั้น เขาจึงค่อยๆ ตัดมันมาท่อนหนึ่งด้วยความเคารพ แล้วนำกลับมาที่หมู่บ้าน ตะวันใช้เวลาตลอดบ่ายอย่างตั้งใจ ค่อยๆ เหลา เจาะรู และขัดเกลาไม้ไผ่สีทอง จนในที่สุดมันก็ได้กลายเป็นขลุ่ยที่งดงามที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็น เย็นวันนั้น ตะวันลองเป่าขลุ่ยเหลาใหม่ เสียงที่ออกมานั้นใสกังวานและนุ่มนวลอย่างน่าประหลาดใจ มะลิซึ่งกำลังรดน้ำดอกไม้อยู่ใกล้ๆ ได้ยินเสียงขลุ่ยก็รู้สึกประทับใจ จึงเริ่มฮัมเพลงคลอตามไปด้วยทันที และในวินาทีนั้นเอง เรื่องมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เมื่อเสียงขลุ่ยของตะวันและเสียงร้องเพลงของมะลิผสานกัน มันไม่ได้แค่เป็นเสียงดนตรีธรรมดา แต่กลับกลายเป็นบทเพลงอันไพเราะที่ล่องลอยไปกับสายลม ดอกไม้รอบๆ ตัวดูเหมือนจะเบ่งบานสดใสขึ้น ฝูงผีเสื้อพากันบินวนรอบตัวพวกเขา ราวกับกำลังเต้นรำ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงเอะอะดังมาจากท้ายหมู่บ้าน หมูป่าตัวใหญ่กำลังโมโหและวิ่งเข้าใส่แปลงข้าวโพดของลุงมี ชาวบ้านต่างพากันวิ่งหนีด้วยความตกใจ ตะวันและมะลิมองหน้ากัน แม้จะกลัวเล็กน้อย แต่ทั้งสองก็ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ตะวันยกขลุ่ยสีทองขึ้นจรดริมฝีปาก แล้วเริ่มบรรเลง มะลิก็เริ่มเปล่งเสียงร้องอันไพเราะประสานไปกับเสียงขลุ่ย บทเพลงวิเศษดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันล่องลอยไปกระทบกับเจ้าหมูป่าที่กำลังเกรี้ยวกราด ทันทีที่ได้ยินเสียงดนตรี หูของมันที่ตั้งชันก็ค่อยๆ ลู่ลง ดวงตาที่แข็งกร้าวก็อ่อนโยนขึ้น มันหยุดชะงักอาการดุร้ายทั้งหมด ยืนฟังนิ่งๆ แล้วค่อยๆ หันหลังเดินกลับเข้าป่าไปอย่างสงบ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างพากันตะลึงและดีใจ นับตั้งแต่วันนั้น เมื่อใดก็ตามที่มีสัตว์ป่าดุร้ายหลงออกมา หรือแม้กระทั่งเวลาที่คนในหมู่บ้านทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยความโกรธ ตะวันและมะลิก็จะใช้ขลุ่ยวิเศษและเสียงเพลงแห่งมิตรภาพของพวกเขา สร้างสันติสุข เสียงดนตรีของทั้งสองไม่เพียงแต่ทำให้สัตว์ร้ายสงบลง แต่ยังช่วยเยียวยาหัวใจที่กำลังโกรธของผู้คนให้เย็นลงได้ด้วย หมู่บ้านชายป่าจึงกลับมามีความสุขและความสามัคคีอีกครั้ง ตะวันและมะลิได้เรียนรู้ว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การต่อสู้ แต่เป็นความอ่อนโยนและศิลปะที่สามารถเชื่อมโยงทุกชีวิตให้เข้ากันได้อย่างสันติ นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า พลังแห่งความอ่อนโยนและเสียงดนตรี สามารถสร้างสันติสุข และเอาชนะความขัดแย้งได้ดีกว่าการใช้กำลัง